ครับ สวัสดีครับ นะเราจะมา เรียนรู้นะครับในการตั้งค่า timer ที่จะ control แผงโซลาร์เซลล์หมุนตามแสงอาทิตย์นะครับ นะเราจะคุยกันเรื่อง การตั้ง timer นะครับ timer ที่ผมใช้ในชุดนี้ก็จะมี นะอยู่สอง เครื่อง นะซึ่งต่างกัน นะเครื่องซ้ายหรือเครื่องที่หนึ่งนับจากซ้ายมือนะครับ นะก็จะเป็น timer ที่เป็นวินาที ชั่วโมงนาทีและวินาทีนะครับ นะส่วนตัวที่สองหรือด้านขวามือตัวนี้ เราใช้เป็น timer เป็นแบบ ชั่วโมงนาทีชั่วโมงและนาทีนะครับ สองรุ่นนี้ก็ต่างกันครับ ต่างกันตรงไหนครับคือต่างกันกันที่ตั้งค่า นะครับอักษรจะคล้ายกัน นะ คือมันเป็นภาษาอังกฤษที่เป็นสากลนะครับ นะเพราะว่าเท่าที่ผมดูแล้ว timer ส่วนมากจะใช้อักษรคล้ายๆกัน นะอย่างเช่น ตัวนี้นะครับ นะก็จะมี week week คือการตั้งสัปดาห์ นะครับจะเป็นภาษาอังกฤษคือ จันทร์ก็คือ Monday Tuesday Thursday Wednesday Saturday และ Sunday นะครับเหมือนกันนะครับแต่ตรงนี้จะเขียนเป็น week สัปดาห์แต่ตรงนี้จะเขียนเป็น D และเครื่องหมายบวก นะครับนะตัวนี้พอชั่วโมงก็จะเป็นภาษาอังกฤษเต็มเลยครับ H O U R แต่ตัวนี้ก็จะเป็น H บวก นะครับก็คือตัว H นะตัวตัวนี้ก็จะเป็นนาทีคือ M I N แต่ตัวนี้จะเป็นตัวย่อคือ M บวก นะครับตัวนี้จะเป็นวินาทีคือ S E C นะวินาทีแต่ตัวนี้ไม่มีครับเพราะว่าตัวนี้ไม่จำเป็นที่จะต้อง control เป็นวินาที แต่ตรงนี้จำเป็นนะครับ นะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูการตั้งนะครับก่อนอื่นนะครับ timer สองตัว จะต้อง ตั้งค่าเวลาให้ตรงกัน นะครับคือเวลาปัจจุบันนะครับ นะตัวนี้จะไม่มีระบบล็อก แต่ตัวนี้จะมีนะครับคือตัวนี้ C ทับ R นะครับถ้าเราจะเริ่มตั้งค่าเราก็จะต้องกด C ทับ R ประมาณสี่ครั้งนะครับจนกว่าตัวเองนี่จะหายถ้าภายในหนึ่งวิ หกสิบวินาทีถ้าเราไม่แตะในปุ่มนี้เลยมันก็จะกลับไปล็อกเหมือนเดิมนะครับ เรามาดูตัวซ้ายหรือตัวที่หนึ่งก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องตั้ง นี่ครับกด clock ครับ C L O C K นะครับกด กดค้างไว้จนกว่าจะตั้งค่าหมดเสร็จนะครับ นะกดค้างไว้เลยนะครับ นะตรงนี้กดค้าง ค้างไว้แล้วนะครับนะ ต้องใช้มือซ้ายกดนะครับหรือใครถนัด ถนัดซ้ายก็ต้องกดมือขวา ให้กดค้างไว้แล้วเราก็ไป กดที่ week W W E K week เพื่อที่จะตั้งว่าวันนี้วันอะไร นะครับ ก็กดตรงนี้ไปจนจนถึงวันที่ปัจจุบันที่เราตั้งค่า วันนี้วันอังคารอันนี้ผมตั้งไว้แล้วนะครับ เราก็กดเลื่อนไปนะครับ มันจะถอยหลังไม่ได้ มันจะขึ้นหน้าไปเรื่อยๆ นะครับ เมื่อเสร็จปุ๊บ เราก็กดตั้งชั่วโมง H O U R นะครับ H O U R ชั่วโมง แล้วคุณก็เก็บกด ตั้งชั่วโมงให้ตรงตามเวลาที่ปัจจุบันนะครับ กดตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้ยังกดค้างไว้อยู่นะครับ ตัว C L O C K คือ clock นี่ครับ ยังกดค้างอยู่ เสร็จแล้วต่อไปตั้งนาที นะครับ นาทีก็คือ M I N เราก็กดเลื่อนไปจนเป็นนาทีที่เวลาปัจจุบัน นะวินาทีส่วนมากแล้วเขาจะไม่ตั้งกันในการตั้งเวลาปัจจุบันนะครับ นะจะไม่ค่อยตั้งกันนะครับฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปสนใจมันตรงนี้ นะ เสร็จแล้วการตั้งโปรแกรมตรงนี้ผมจะตั้งโปรแกรมไปให้ แต่ผมก็จะบอกไว้ว่าหนึ่งการตั้งโปรแกรมก็คือจะกดตัวนี้ กด P R O G นะคือเวลาที่เราตั้งปัจจุบันปุ๊บเนี่ยนะถ้าเราต้องการที่จะกลับมาที่เดิมก็กดที่ clock นะครับ ก็คือก็เป็นเวลาที่เราตั้งไว้แล้วนะไม่ต้องมีการ save อะไรเลยครับนะมันจะ save ไปในตัว นะไม่ต้อง save อะไรเลยด้านขวาก็จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ตรงนี้มันจะมีตัวล็อกเราต้องกดจนกว่า นะครับ ประมาณสี่ครั้งนะครับนะจนกว่าตัว A หายไปแล้วเราก็มาที่ P นะถ้าเราจะตั้งเวลาปัจจุบันเราก็อันนี้ไม่ต้องค้างไม่ต้องค้างเลยนะครับ กดที่ clock แล้วก็กดเลื่อนเวลาได้เลยนะครับนะอย่างนี้เลื่อนเวลาได้เลย อันนี้ไม่ต้องกดอะไรค้างไว้ นะวันนี้วันอังคารเราก็กดแล้วกดชั่วโมงกดอะไรให้เป็นเวลาปัจจุบันก็แค่นั้นไม่ต้อง save นะ